วัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้ทางร้านมีสินค้านำเสนอค่ะ คือเครื่องหยอดข้าว 4 แถว จานคู่เดินตามนะคะ ตัวนี้ของเดินตาม จานนี้ที่แหวกนี่จะมีขนาด 10 นิ้วนะคะ จาน 10 นิ้วนะคะ นี่ระยะห่างก็คือ 25 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เวลาหยอดนี่ถังที่หยอดกระปุกนี้ 10 กิโลนะคะ เวลาหยอดนี้จะลงครั้งละ 5 ถึง 6 เม็ดนะคะต่อหลุมนะคะ ระยะห่างของหลุมก็ 20 เซนนะคะ 20 เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างของหลุมนะคะ ตัวนี้คือเครื่องหยอดข้าว จานคู่ 4 แถวนะ 4 แถวของเดินตามค่ะ ของเดินตามมีของเยอะแยะที่สต็อกไว้ค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ร้านก่อกนกการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ 094-4699224 081-120-6955 นะคะ ส่งทั่วประเทศค่ะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางค่ะ ทักมาเลยนะคะ สินค้าเราสต็อกไว้เยอะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ